ตอนนี้ก็สิมาสัมภาษณ์นางเอก เอ็ม วี เนาะเป็นจังได๋มามื้อนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいい。
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts.
สวัสดีสบายดีทุกคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้เฮามาอยู่ที่วัดอ่าบ่แม่นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชเนาะก็คือมื้อนี้เฮามาเฮามาเฮาสิพาทุกคนเนาะมาเบิ่งเออมันยังวะนางเอกนะเขาว่านางเอกคนนี้นี่ค่าโตแพงนะทุกคนหลายล้านเติบนะเขาว่ามันเป็นซึ่งว่าเป็นเพลงใหม่ของบ่าวตุ้ยกลางนาเนาะทุกคนเนาะเบิ่งเจ้าของเพลงทุกคนโอ้เออนางเอก
จะได้สามร้อย channel
นี่ดีว่า
สิไป ไล่คนขาวออกแดดบ่ได้คันดำๆคือจังซี่นี่ได้นี่
นี่ ไปข่าวสารว่าวันนี้
นี่เออนี่เห็นบอกคนดำๆจังนี้ออกแดดก็ได้อยู่
มักเลย
ปล่อยแล้วคนขาวเว้ย
เออเดี๋ยวเอาเป็นแบบ
เพื่อทุกคนมาท่านหู
แล้วน้อง
พระเอกตัวจริง
อันนั้นพระเอกในจอชื่อดอก
ไอ้
ของป้อม
เขาอาจจะเป็นพระเอกของปลอมหัวพระเอกในจอชื่อพระเอกตัวจริง
บ่เป็น
น้องกับทายมาตั้งเอาก็ได้เออเออเออเด้อน้องจัดเอาหลายๆทาเลยเด้อเออหลายๆทาเลยทาหนึ่งทาสองทาสาม
บูมแลน
วัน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 ยับเขาอีกเออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาวันลุยเลย
อุ้ย
หนึ่งสองสามเออเออ
จะได้ขนาดแค่ไหน
เออเอาเลยเอาอีกอ่าพอแล้วเออแล้วหลังจากนั้นก็เอาผู้อันนั้นให้เขาเบิ้งบ่เนี่ยเออพอแล้วเออเออเออพี่น้ำมันในตี้พี่นะเออเออเออ
กลัวได้กลัวได้
ขอขอเบิ่งจักจักเพลงจักท่อนหนึ่งเบิ่ง
เพลงจัง
เพลงซั่นก็ได้ห้องที่ว่ามักห้อง
หรือว่ามีดนตรีในใจก็จัดมา
ลูกเลย
ดูแล ตั้งแต่ตีนเท้าพาหอยเทใจเผาคอยในวันที่เจ้าเติบโต
ตบมือแม่
เจ้าเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าเติบใหญ่ขึ้นมา
เสียง
ดีชั่วเก่งกล้ามีการศึกษาสูงโก เลื่อมตัวบอยมินเมื่อหังมีใหญ่โต โอหังอวดโซ คุยโวโออวดดี
นะทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮากินข้าวอิ่มแล้วเฮากินอยู่พุ่นแล้วทุกคนเห็นบ่ มีตู่มีหยังอยู่หั่นเนาะหลังจากที่ว่าเฮากินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็ ออกมาถ่ายต่อเนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือสถานที่ที่สองว่าซั่นซะ ที่ว่าเฮามาถ่ายเนาะสถานที่ทำอิฐแม่น อยู่อนุสาวรีย์เนาะ แล้วก็บัดที่สองก็คือแม่นอยู่อันนั้น อยู่วัดอีหยังนี่แหละทุกคนลืมละ อันนี้ก็คือมานี่ก็เป็นสถานที่ที่สามเนาะเด้เพิ่นกำลังถ่าย นี่ไงทุกคน กำลังถ่ายอะนะเจ้าของเพลงเนาะ อ๋อแบบโคอู สุดยอดเลย งามค่ะขนาดเพลงทุกคนเอ้ยทุกคนโอ้ยผู้สาวอาบน้ำคุณได้บอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้สาวอาบน้ำ นี่ ฮะ บอไปซุ่มเบิ่งคุณนะ แต่ว่าคอยคอยหูเด้อจะสิซุ่มมาเด้อ
ไปน้ำมาเชียวแต่ว่า
โปรดักชั่น
อืมโปรดักชั่นมือสั่น
เขาก็จีทีมจะโลกมันนี่
มือสั่น
ถ่ายลิปซิงค์หมดเลย
รถก็อยู่
ไอเป็นผู้บ่าวไทยบ้านวาจาบ่หวานดอกคือไผไอลงมักสาวสำ
อินเทอร์เน็ตมันบ่ได้
โอ้ยเบิ่งจากว่าพระเอกกับนางเอกรอถาการถ่าย เอ็ม วี เพิ่นก็
บ่ได้บ่สู้ดอก
โอ้ย เป็นนางสางเป็นตาตะกล่อง อ่า โอ้ย นั่นก็ถ่ายหู
เอาแล้วหนึ่งสองสามเอายังมา
สากที่ว่าพระเอกเชี่ยวดอกไม้ให้นางเอกเนาะทุกคนเนาะ ว้าว
บ่แม่นบ่แม่น
เออเอ้ยเอ้ย
บ่แม่นแนวนั้น
ตอนนี้ก็ชิมาสัมผัสนางเอก เอ็ม วี เนาะเป็นยังได้มามื้อนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいい。
ดีใจแล้วก็ม่วน
ม่วน อ้าวบ่มีหยังต่อบ่
บ่มี
เอาฉันขอวาร์ปแหน่แจกวาร์ปแหน่
มณีวัน พี วี แซด
ภาษาอังกฤษ
แม่น
อ่าแล้วก็มี ไอ จี บ่
บ่มี
บ่มีโอเค นี่แหละทุกคนนางเอกเอ้ยงามว่ะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาเจอกับพระเอกเนาะพระเอก เอ็ม วี ของบ่ตุ้ยกลางนา ไปได้รู้สึกยังไงมามื้อนี้
รู้สึกตื่นเต้นเนาะสั่นๆอยู่ยังยังยังบ่ทันเซาสั่นเพราะว่าคนมันหลายอะนะ
แม่นบ่
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกของการถ่าย เอ็ม วี บ่เลยเลย
ครั้งแรกได้จูบปากนางเอก เอ็ม วี
เอามีสองทางติดตามติดต่อทางไหน
อ่าก็ฝากติดตามทาง เฟซเนาะแล้วก็
อ่า Facebook ชื่อหยัง
ไอจี Facebook แม่นเทพทวีไชยอินทิราชเวิร์นระวังเพจปลอมเด้อ
เออ ไอจี
แล้วก็ไอ
เด้
จี แม่นเวิร์นอินทิราช
ป้าคนดังไงนี่มันมีเฟซปลอมเฟซปลอมทุกคน เอาเนาะ เราทุกคนตอนนี้เขาก็มาสีสัมผัสอันโปรดักชันของเขาเนาะตากล้องของมือนี้เป็นไงมือนี้เข้ามา
อืม ในความรู้สึกมื้อนี้ก็อ่ะเป็นเกียรติยิ่งนักเนาะเพราะว่าได้มาถ่ายโปรเจกต์อันนี้เพลงของไอ้ตุ้ย ด้นๆที่เนาะนานๆที่จังสิได้อันนี้มาถ่ายของเพิ่นนี่เพราะว่าช่วงก่อนนั้นก็ได้ถ่ายให้เราอยู่ได้ร่วมงานกับเราแต่ว่าก็ผ่านมาหลายเดือนเนาะ ก็ลำอันนี้ได้มาพ้อกันใหม่อีก
ใช่ฝากเฟซหรือว่าทางติดตาม
โอ้เฟซบ่เอออยู่บนนี้เลยจอยเสียงเสียงเลย
เอออาใส่มาสอง
เออ
YouTube มีบ่
เออมีมี
เอาฝากไป
ช่อง YouTube ก็ชื่อเดียวกันเนาะจอยเสียงเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้เนาะ
อืมนี่คือนี่อยู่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 นี่
นี่ทุกคนตอนนี้เขาก็ดำเนินการมาหอดถ่ายคลิปแล้วทุกคนเนาะทำมาจบอยู่ที่ตาดจ้อเนาะบอนที่ว่าพระเอกกับนางเอก แสดงมาครับ เออ อันแหละแล้วสิปิดคลิปเพียงนี้แหละทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่ง
นี่
เออเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้าเนาะอันนี้ก็คือส่องอ่า
สั่งหน่อย Channel
สั่งหน่อย Channel เนาะฝากส่องเพื่อนนำเนาะทุกคนเนาะ
อ่า
เออ
ผู้ติดตามมันท่านนี้อาศัยผู้ติดตามนำ
เอาไปติดตามกันหลายๆเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายดอกทุกคนมัน
อ่า
จ่อแล้วนะเนาะเวลาเนาะ
อ่า มันบ่มีเวลาถ่ายหลายสถานที่
เออนางเอก แม่และให้เบิ่งสำนีนะทุกคนไปบ๊ายบาย